เพื่อนสวัสดีค่ะอันนี้ก็พามาดูต้นอันนี้เขาปลูกปลูกเพื่อทำยานะทำยาน่าจะขายนั่นแหละนี่เป็นต้นภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าこれはกยักชักยักฮะ เป็นต้นไม้เอ่อเป็นดอกไม้เป็นพืชตระกูลเดียวกับโบตนันแต่ไม่ใช่โบตนัตนนะบุษเฮ้บุตแต่ว่าทารีอะไรแบบนันอ่าคุณว่ากุศเอาเนี่ยแหละเขาเอาทำยาทำยานะเอารากรูโตโอ้เร่งอะไรรูโตรูโต เสียงเพลงแบบโบราณมากเลยอะเหมือนสมัยวัยพสิทเพชรสุพรรณน่ะนี่ไออันนี้ก็คือใบชื่ออะไรครอว์บาคลอว์บาこれは牛の餌なのな？牛が食べるの？วัวกินฮะ ก็ลุงบอกว่าถ้ามันมันปกติมันจะมีสามใบนะถ้ามันมีสีใบคืออะไรนะเชวเซคนเจอเนี่ยจะมีความสุขนะต้องมถูกตอยแงบอกนะเอโอ้โหรื่อนึ่งสองสามเดี๋ย o ขีこนท่สีอตาเซวนวนามมอ やったわじゃあおいしすかします<ー>おーおー幸せにないあ,たあなたでしょうほらまた方ががてほ,ほら願い幸,せにい幸せに幸せですね。うなねうんあらおこっやなバイヤいるわ ความสุขค่ะเทยวใหญ่ๆมีความสุขความสุข,สข,สขนี่นะคะี่ยาเซนี่ยัลกิตัไนโตสกุตตะรนี่นะ,ะเรามาที่สวน don't o t give u ดี d n t give u อันนั้นกับุยนี่ค่ะมาดูนะคะถอ,อนหญ้าแทบจะไม่เคยขึ้นมาเลยนะกไม่ดกต็มมั เอと。ตまだまだいやひつぐらいねいっぱいあるからいいじゃ取ってくださいนี่เดียวหอมแดงนะคี่คือหอมม่วงหอมแขกอะปลูกแบบไม่ใส่ปุ๋ยไม่อะไรเลยไม่ดูแลอะไปลูกเสร็จแล้วก็ทิ้งกว้างนะนี่ก็ได้กินอยู่นะตัวนี今日食べる ลาบเหรอลาบก็ใชลาบอะชิลาบอะเตะทำเป็นยังงเนีいい่ยทำเป็นดกระม่อเตะนี่จ๋าฟูุเดียววัเดียวพแล้วอันนัいい้นก็ปิกไว้ให้โตกันนตอนยากดีกว่าโอ้ด้สิัเกุยเตาหกันอそうですよตเต้าหดอื あ、み、身分分母はため、うめ、違う、違う。お花とて、お花とて、食べれる。違う、これ、食べれるですよ。大気な食べる、これ。あの、こっちがここ。からうそうですね。はい、ごめん。じゃ、食べる、今日。あ、ケビンのこま。ほうがいい。はい、取った、取って。これか。うん。ここから取るんか。うん。じゃ、ナイフと、取る。いいよ。ナイフ。全部ですよ。これ、これ。全部。 เอาทั้งหมดเลยเส้นบุเอามันมีแค่ไม่กี่อันเอาซสกมันเงินโตไม่เท่ากันอ่หมอร่อเดยววันอาย์กินกันทานกิันทานกินกนทานกินกันทาสกินกันทานกินกันทานกินกันทานกินกานกกนทากินกนทกนานกกทานกินกนท ไม่ต้องซีเรียสนะเพื่อนไม่เปลืองปุ๋ยด้วยปุ๋ยแพงนั่นเพื่อนแพงใช่ไหมฮิเรียวท้าใกล้เดยโชโคตุจิอ๋อそうだよはいนะ去年ねาเมื่อวานเนี่ย1,700เยนก็คือขึ้นมา500เยนนะ150บาทมันเป็นหอมหัวใหญ่นะเพื่อนอี๋ทำไม่ได้ทำไม่ได้มทำมาดิโอ้ยังเล็กอยู่เลยอ่ะชิซายเนี่ย くんぱいとても近いだでしょお <laughs> <何><草>おうねやる気ないっていやる気ないチームはこんな感じです <laughs> 見て歩く <laughs> あ,あるチームのオオ、ね、おりを<ー>とて歩くあるチームがおりをこれとても大きいだ勉強して教えて教えてください、うん ดีนะโอ้โ oh, ห oh, oh. ดูหอมเพื่อนบ้านนะคนไม่ไผ่คนไม่ไผ่ไปเอ่อคนไม้ไผ่ไ,ไปไปไว้ที่ใช้ตรงที่ทุ่งนานะนเพื่อน น,นี้ก็มาดูลงมาดูนะเฮ้ยเจออีกแล้วเจอนกนกขึ้นหาโอ้ยนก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 กมาหากินแลว้วเนี่ยเด,ดี๋ยวดูเดี๋ยวให้ดูก็เห็นแล้วมันอยู่ในดมข้าวนี่นะดมข้าวนี่น,นนะมข้าวโอเคเลย นกเป็ดน้ำมาคนเดียวฮิี้ออก